เราไปฟังความเห็นนะครับอีกคนที่ PPTV ไปสอบถามกรณีคลิปหลุดบ้านอาจารย์วันมูหะมัดนอร์ มะทาประธานสภาผู้แทนราษฎรนะครับเราไปถามคุณไพศาลพืชมงคลนักกฎหมายนะครับและอดีตกรรมการผู้ช่วยรองนายกรัฐมนตรีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณคุณไพศาลบอกว่าถ้าเกิดสังเกตคลิปดีๆเนี่ย เหมือนกับว่าในคลิปเนี่ยนะครับมีคุณสุชาติเนี่ยนั่งหารืออยู่นะครับและที่สำคัญภาพชุดภาพ ที่เห็นบิ๊กโจ๊กที่เราได้นำเสนอไปช่วงที่แล้ว ที่เป็นภาพนิ่ง ที่ไปที่บ้านท่านวันนอร์เนี่ย คุณไพศาลบอกว่ามันไม่ใช่วันเดียวกัน กับวันที่คุณสุชาติไปพบคุณวันนอร์มันเป็นคนละวันเอาลองไปฟังเสียงดูฮะ
อ๋อ
คือในคลิปนี้นะครับเป็นเรื่องที่ คุณสุชาติไปนั่งคนเดียวไม่มีบิ๊กโจ๊กนะครับ ที่มีบิ๊กโจ๊กนี่เป็นอีกเหตุการณ์หนึ่ง และที่แกไปเห็นที่แกเดินอยู่ใช่ไหมฮะ นั่นก็เป็นคนละวันนะ แต่วันที่คุณสุชาติไปนั่งคุยเนี่ยก็มีในคลิปเนี่ยก็มีสองคนเท่านั้นแหละ ในคลิปก็มีได้แค่นี้
บอกในคลิปมี2คน
เออ
ก็ยืนยันว่าไม่มีบิ๊กโจ๊กท่านก็แสดงความเห็นมาแบบนี้นะครับส่วนจะมีโอกาสเป็นไปได้ไหมที่บิ๊กโจ๊กจะนั่งหลังกล้อง และเนี่ยมันก็มีมุมภาพมันเหมือนมันมีคนที่3อะฮะที่มันนั่งอยู่นะครับคุณไพศาลบอกว่ายังไม่ได้พูดคุยอะไรกันนะครับแล้วก็เชื่อว่าไม่น่าจะเป็นแบบนั้นเท่าที่ตัวเองทราบบิ๊กโจ๊กไปคุยปูทางไว้ว่านายสุชาติจะมาพบก่อนที่นายสุชาติจะเดินทางไปหาท่านวันนอร์ด้วยตัวเอง หลังเกิดเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยก็ถามคุณไพศาลว่าได้คุยกับบิ๊กโจ๊กบ้างไหมท่านบอกว่ายังไม่ได้คุยเลยยังไม่ได้อยากให้ถามเรื่องนี้เพราะไม่ใช่ธุระของตัวเองแต่ในความเห็นของตนเมื่อเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นและปรากฏภาพนายสุชาติซึ่งเป็นประธานปปช.ถือเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยสวยแล้วก็เหมาะสมสักเท่าไหร่ครับ
มีโอกาสไหมว่าบิ๊กโจ๊กจะนั่งอยู่หลังกล้อง
ไม่น่าจะเป็นอย่างนั้น เพราะคุณสุชาติไปเองเท่าที่ผมทราบเนี่ย แค่แบบบิ๊กโจ๊กไปคุยปูทางว่าจะมาพบเนี่ยนะครับแกก็ไปของแกเอง
บิ๊กโจ๊กไปคุยก่อนว่าจะคุณสุชาติจะมา
เรื่องราวถ้าฟังเป็นอย่างนั้นครับ
ได้คุยกับบิ๊กโจ๊กบ้างไหมคะบิ๊กโจ๊กได้เล่าอะไรให้คุณไพศาลฟังบ้างไหมคะ
ผมไม่อยากถามเรื่องนี้ฮะ ไม่ใช่เรื่องธุระของผมอะ แต่ที่น่าแน่ชัดนี่นะครับ ท่านประธานปปช.คนนี้เป็นดำรงตำแหน่งนี่มันไม่ค่อยสวย
โดยพอถามต่อในฐานะที่เป็นคนรู้จักบิ๊กโจ๊กนะครับมองว่าบิ๊กโจ๊กจะกล้าอัดคลิปแบบนี้ไหมก็บอกว่าไม่รู้เหมือนกันว่าใครอัดแต่ทุกวันนี้คนอัดคลิปกันเยอะเวลาคุยส่วนตัวส่วนจะเชื่อใครตัวเองไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ครับแต่ดูจากเนื้อหาในคลิปมีลักษณะเหมือนนายสุชาติไปขอร้องท่านวันนอร์ให้ช่วยเหลือเรื่องบิ๊กโจ๊กร้องเรียนมองว่าเป็นเรื่องไม่ถูกต้องและเชื่อว่าหลังจากนี้คงจบไม่ง่ายนะครับจบไม่ง่ายเพราะคงจะมีคนไปร้องให้ตรวจสอบแน่นอนครับ
อืมอ่ะยังคงเป็นปริศนากันต่อไป
ครับ